สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ว่าสิมาเล่าเรื่องปัญหาในการใช้ชีวิตในประเทศเยอรมนีค่ะทุกคน การมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ ชีวิตก็ถือว่ามีความสะดวกสบายหลายอย่างค่ะพี่น้อง แต่ก็มีปัญหาในการดำเนินชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างคือกันค่ะทุกคน คือจั่งมื้อนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยว่าสิปริ้นเอกสาร หมึกข้อยมันเบิดพี่น้อง ข้อยก็บ่ฮู้ว่าข้อยสิไปซื้อไสเด้บัดนี้ หมึกหมดแล้ว บัดนี้หมึกเครื่องปริ้นเนาะ มันก็เป็นของรุ่นไผรุ่นมันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านข้อยก็อยู่บ้านนอก ถึงสิอยู่ว่าเป็นเมือง ก็ถือว่าเป็นเมืองขนาดเล็กค่ะทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าสิไปซื้อไสหมึกอันนี้เนาะค่ะ แล้วเอกสารของข้อยเนี่ย ข้อยต้องใช้อย่างแบบว่าเร่งด่วน เพราะว่าเขาส่งอีเมลมาให้ข้อยนี่ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ วันศุกร์หรือวันพฤหัสนี่ล่ะที่ผ่านมา บัดนี้ข้อยก็คิดว่า เออ วันจันทร์ข้อยหยุด ข้อยก็จั่งสิปริ้น แล้วก็จั่งสิเซ็นเอกสาร แล้วจั่งสิเอาไปส่งเพิ่น พอข้อยมาเปิดอีเมลออก โหลดแล้วเรียบร้อย พอแต่ข้อยสิส่งแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดว่าหมึกหมดบัดนี้แหม ตัดสินใจได้ ข้อยว่าข้อยสิไปหาซื้อหมึก ไปเดินหาในร้านที่เขาเจ้ามีหมึกขาย มันก็บ่มีรุ่นที่ใช้ในเครื่องปริ้นของข้อยพี่น้อง จักข้อยสิเฮ็ดจั่งใดเด้อบัดนี้ ข้อยก็เลยต้องแบบว่า คันคิดว่าสิไปหาซื้อเครื่องใหม่ มันก็อยู่ไกลบัดนี้พี่น้อง รถข้อยก็บ่กล้าขับไป เมืองใหญ่ๆ นั่นข้อยก็บ่ทันเคยขับไปจักเทื่อเนาะพี่น้อง เฮ้ย บ่ดีเลยพี่น้อง ในมื้อที่แบบว่าเฮามาเฮ็ดอิหยังในระยะเวลาที่กระชั้นชิด แล้วอีกอย่างในขณะที่เฮาอยู่ผู้เดียวนี่ ช่วงที่คนอื่นอยู่ ที่เขาเจ้ามีเวลาให้ เฮาก็บ่ได้เตรียมตัวไว้เนาะค่ะ ถ้าบ่ซั้นก็สิได้ให้เพิ่นขับรถพาไปซื้อในเมืองใหญ่ๆ แต่บัดนี้พอเวลามันเริ่มรวยไป พอโง่มาเฮ็ดมาเจอปัญหาบัดนี้ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ชีวิตเฮาก็บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงว่าสิมาอยู่หม้องเจริญก็เลย ยิ่งมีความเจริญมากเท่าใดเนาะค่ะ เฮาก็ยิ่งต้องพัฒนา ต้องวิ่งตามให้ทันมากมายเท่านั้นนะคะ บางทีก็เหนื่อยเด้พี่น้อง เหนื่อยกับการใช้ชีวิตในบางครั้ง พี่น้อง